สวัสดีมิรักแฟนเพลงที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเรานะฮะ PongPhong_Official ฮะ EP สองมาแล้ว ไม่มีใครเรียกร้องหรอก แต่อยากทำ ตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศเดิมๆนะฮะ อยู่บนรถ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบางปะหันนะครับ ไปเล่นดนตรีนะฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะฮะว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เออ ผมอยากจะสอบถามนักดนตรีหลายๆท่านเหลือเกินว่า เป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาแกะเพลง เล่นคนเดียวไม่งง เล่นกับวงงงชิบหายเคยเป็นกันไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอที่งานเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ขอขับรถเดินทางก่อนสักครู่นึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอที่งานเลย ไป
เข้าพระมหาอุโบสถอุปราชสมควรบวชเป็นสมุติโส
ตอนนี้อยู่ในงานนะฮะ
ก็นบอกพอเป็นนอเนื้อเชื้อวงชินรส
มีคนอู้งาน
สงสัยสิกขาใดให้ไต่ถามสิ่งใดที่ท่านห้ามพ่อจะได้กระทำเพราะว่ามันจะเป็นเวรกรรมไม่สิ้นสุดนะเจ้านาตื่นเช้าเช้าต้องออกไปกวาดตามเดินแนวพระอาวาสมันกวาดมิได้ขาดมันออกไปบิณฑบาตกับปีจังหันของกบฉันฉันฉันมันก็ไม่ใช่ฉันมันก็ไม่ใช่ที่เป็นนิจคีฉันไม่ได้
อู้งานอ่ะ
สิ่งใดที่ท่านห้ามนะพอจะได้เวรกรรมไม่สิ้นสุดเรื่องบาปกรรมนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะเจ้านาคดูเฉยๆปราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบัสามนั้นหลงไซ
แสบจ ด
เมื่อเล็บอ่อยเพียงไม่เคยเอียดเพียงสักครั้งยามนอนตรงดาคอยยามเฝ้าเธอออกยามไม่เธอช่วยใครพอพัดวันที่ตามมองตายายไม่รังรอยามพ่อเป็นกลาง
บูมอ้าว <laughs> แรงไปหน่อย
เฮ้ยผ่านไปไหนนะ
น้ำ
อ๋อโหพูดเป็นทางการความเลยผมวันนี้
ตอนนี้ก็อยู่กับสมาชิกนะครับ มี สุธี
สุสมเกต
มืด แล้วก็ เสียเล็กอ่ะ
เอาว่ากันไปมืดตึ๊บ
อืม โอ้
เดี๋ยว
ไม่ผมจะ
เอาจอลุยสวนไป
อืมผมจะไปตัดลง YouTube ตอนนี้ก็ พักผ่อนนะครับยังไม่ได้เล่นรอเล่นพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
หัวหน้าวงครับหัวหน้าวง
หัวหน้าวง
อ่า
ครับผม ขอของแบบแบบเมื่อเช้า
เป็นรางวัลนะ
ห้าชั่วโมงเต็มๆเนี่ย
ลง YouTube แน่
สุดยอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่ไป
นี่
ลากมาเนี่ยนะ
เออได้นะอุ้ย ตาย ต่อต่อได้ ช้ามามันด่าแน่
เดี๋ยวให้ตื่น
ใช่ช้ามามันด่าแน่
ทำเหี้ย
Okay, are you ready? What do you John? What do you like that?
ก็แห่แห่เสร็จกันแล้ว ก็ตอนนี้แห่เสร็จกันแล้วนะครับ ก็ กำลังจะไปเก็บของที่บ้านงานนะครับ เดี๋ยวจะ ตอนนี้วนรอบโบสถ์ไปสามรอบ สามรอบเป็นหนึ่งชั่วโมง สามรอบเป็นหนึ่งชั่วโมง
เล่นคนเดียวอ่ะเล่นคนเดียวไม่มีกีตาร์
ก็เลยคนเดียวไม่มีก็ไม่ได้เปิดไมค์ลอยไง
ใช่เพราะว่าตาได้หนึ่งปี ผมมันสามรอบ
เออใช่ดูดิ
เอาเอานี้เขานี้เขานี้เขา
รอไปบ้านเช็คที่บ้าน